พระเอกฟื้นขึ้นมา เขาเห็นนางเอกนั่งอยู่ข้างเตียงของเขา ในมือของนางถือกลีบดอกบัว เขาจึงถามนางไปว่า ของที่เคยมอบให้เขาเหตุใดต้องเอากลับคืนด้วย อีกทั้งตัวนางสักวันหนึ่งก็ต้องไปจากเขาใช่ไหม นางเอกไม่ตอบ พระเอกจึงคิดหรือว่าที่นี่คือโลกแห่งความฝัน เขาบอกตัวเองว่าเช่นนั้นก็ดี พระเอกลุกขึ้นนั่ง เขาทำเหมือนจะจูบนางเอก นางจึงใช้อาคมทำให้เขาสลบอีกครั้ง ก่อนจะเผยร่างจริง ที่แท้เป็นคุณชายหลิวปลอมเป็นนางเอก เข้ามาหาพระเอกเพื่อขโมยหมึกบัน ขณะที่นางเอกตัวจริงนั้นกำลังเขียนบทละครอยู่ในห้องของตน นางพยายามทำให้ใจของตัวเองสงบไม่คิดเกินเลยกับพระเอก ด้านอิงเติงนั้น นางได้สังหารเหล่าปีศาจบุปผาจนหมดสิ้น จากนั้นรวบรวมกลืนกินแก่นปีศาจของทุกคน กลายเป็นปีศาจ เช้าวันต่อมาสามสหายออกตามหาคุณชายหลิว เพราะรู้แล้วว่าเขาขโมยหมึกบันของพระเอกไป ดูแล้วคุณชายหลิวคงเป็นคนของเผ่ามารจริงๆ ทั้งสามจึงมาพบเซียนผู้ดูแลเขาจูชุย อ้างตัวว่าเป็นเซียนบนสวรรค์ถูกฮ่องเต้ส่งมา อยากดูบันทึกเมืองว่าเป็นอย่างไร ทั้งสามหยิบบันทึกเมืองไปอ่านกันคนละเล่ม พยายามหาเหตุผลว่าเหตุใดคุณชายหลิวถึงขโมยหมึกบันไป พระเอกกล่าวว่าหมึกบันสามารถชุบชีวิตสรรพชีวิตได้ ดังนั้นอาจเป็นไปได้ว่าคุณชายหลิวต้องการชุบชีวิตเทพอสูรและกองทัพมาร นางเอกให้วีโมดูภาพวาดตรามารของเทพอสูร ทันทีที่เห็นวีโมรู้ได้ทันทีว่าตัวตนของคุณชายหลิวคือเทพอสูร เพราะตรามารเหมือนกับสัญลักษณ์บนหน้าอกของคุณชายหลิว เมื่อครั้งต่อสู้อยู่ในภวังค์มายา พระเอกกล่าวว่าไม่ผิดแน่เขาคือเทพอสูร ระหว่างนั้นเซียนผู้ดูแลเขาจูชุยได้ยกน้ำชามาให้ทั้งสาม นางเอกจึงถามว่าเทพอสูรผู้นี้เหตุใดถึงมีแค่ครึ่งหน้า มีภาพเหมือนหน้าเต็มของเขาหรือไม่ เซียนผู้ดูแลเขาจูชุยตอบว่าไม่มี เทพอสูรผู้นี้ก่อนจะแพ้สงครามแสร้งเป็นผู้ไม่ฝักใฝ่ในสิ่งใด ไม่เผยพิรุธเลยแม้แต่น้อย ผู้ที่ได้พบเห็นชมหน้าเขามีน้อยมาก จึงมีภาพเหมือนครึ่งหน้าเท่านั้น เช่นนี้หวีโม่ขอให้เซียนผู้ดูแลเขาจูชุยเล่าเรื่องศึกเทพมารครั้งนั้นให้ฟัง ได้ความว่าชนวนสำคัญเกิดจากการตายของเซียนเถาจือชี่ เทพอสูรหลอกให้นางหลงรัก จากนั้นประกาศออกไปว่านางต้องการลอบสังหารเขา เป็นภพเทพที่ผิดสัญญาสันติภาพของหกภพก่อน จึงเกิดการตอบโต้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามเทพมาร ไม่แน่ชัดว่าเถาจือชี่ต้องการสังหารเทพอสูรจริงหรือไม่ เพราะเป็นเพียงคำกล่าวอ้างจากฝ่ายเดียวเท่านั้น แต่ฉากการสังหารนั้นโหดเหี้ยมมาก เถาจือชี่ถูกตรึงร่างบนแท่นประหาร มีกริชเล่มหนึ่งปักอยู่บนปีกของนาง เทพอสูรใช้อาคมซัดเพียงครั้งเดียว ร่างของนางก็สูญสลายกลายเป็นเถ้าถ่าน วีโม่กล่าวว่า เขาได้ยินมาว่า นักรบของสงครามเทพมารครั้งนั้น ถูกต้อนเข้าไปในทุ่งกำเนิดมรณา รวมถึงไม่อาจออกจากแม่น้ำลืมเลือนได้ตลอดกาลเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เซียนผู้ดูแลเขาจูช่วยตอบว่า ผ่านมาหลายปีแล้ว พวกมันคงกลายเป็นเถ้ากระดูกทับถมจนมองไม่เห็นยอดแล้วล่ะ อีกด้านหนึ่งอิงเติงที่กลายเป็นปีศาจนางได้มายังแม่น้ำลืมเลือนต้องการอัญเชิญพลังปรละไลนางขอเพลิงเผาใจจากมันเพื่อฟื้นคืนชีพการเป็นภูตภาชนะแต่ในตอนนี้นางเป็นเพียงครึ่งคนครึ่งปีศาจพลังปรละไลจึงถามนางว่าจะทนการสะท้อนกลับได้หรืออิงเติงตอบว่า กายแบกรับความแค้นฝังหุ่นแม้นตายก็ไม่กลัวพลังปรละไลเห็นว่านางพูดจริงจึงถามนางต่อว่าหากมอบเพลิงเผาใจให้จะมีของวิเศษสิ่งใดที่คู่ควรมาสังเวยให้เขาอิงเติงตอบว่านางมาเพื่อวิญญาณเซียนของตี้จินหากสำเร็จยินดีสังเวยพลังเซียนครึ่งหนึ่งหากล้มเหลวร่างบำเพ็ญเพียรยินยอมให้เขากลืนกินได้ดั่งใจถึงตายก็ไม่เสียดายอิงเติงจึงได้เพลิงเผาใจตามใจหมายในตอนนี้นางกลายเป็นปีศาจเต็มตัวหมายมั่นปั้นมือไปที่นางเอกกับพระเอก ขณะเดียวกันนั้นพระเอกกับวีโม่ก็ได้ตกลงกันว่าการเดินทางครั้งนี้อันตรายมากจึงอยากให้นางเอกรั้งฟังข่าวที่นี่นางเอกตอบว่าไม่มีทางนางจะไปด้วยพระเอกจึงบอกว่าพลังวิญญาณของนางเอกอ่อนด้อยที่สุดเกิดอะไรขึ้นจะเป็นตัวพันแข้งพันขาเปล่าๆนางเอกจึงหันไปพูดกับพระเอกว่านางไม่ใช่ลูกสมุนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะตอนนี้นางทุ่มเทบำเพ็ญตบะทุกวันแม้แต่อาคมอัคคีนางก็เป็นแล้วพลังวิญญาณก็ก้าวหน้ากว่าแต่ก่อนพระเอกบอกนางเอกว่าเทพอสูรมีพลังเทพชั้นสูงเขากับอุยโม่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเทพอสูรที่ต้องการไปล่วงหน้าก็เพื่อหยุดยั้งเขาเป็นไปได้มากว่าจะไม่อาจหวนคืนกลับมาดังนั้นต้องการให้นางเอกช่วยเหลือไปรายงานแก่แดนสวรรค์หากสงครามเริ่มต้นทั้งสามภพอาจต้องทุกเวทนาทุกหย่อมย่านางเอกจึงถามถ้าเป็นเช่นนั้นจริงนางจะขึ้นไปบนสวรรค์ได้อย่างไรนางเป็นเพียงภูตบุปผาทั้งที่ดีรายงานให้เซียนผู้ดูแลเขาจูชุยไปบอกคนในแดนสวรรค์ไม่ดีกว่าหรือยังไงนางก็ไม่ยอมให้พวกเขาไปกันสองคนเมื่อทัดทานอะไรไม่ได้วีโมจึงกล่าวว่าแล้วแต่นางเอกก็แล้วกันแต่พอตกดึกถึงเวลานอนพระเอกกับวีโมก็ออกเดินทางโดยทิ้งนางเอกไว้เพียงลำพังพระเอกถึงกับน้ำตาซึมที่ต้องทิ้งนางทั้งสองเดินทางมาจนถึงทางเข้าแม่น้ำลืมเลือนนางเอกที่แอบอยู่ในน้ำเต้าขังปีศาจของพระเอกก็ได้เผยตัวออกมา นางบอกทั้งสองว่านางรู้อยู่แล้วว่าพวกเขาจะต้องทิ้งนางแน่ๆแต่นางฉลาดเป็นกรดอยากทิ้งนางไปไม่ง่ายหรอกนะสองหนุ่มอดโมโหไม่ได้กับความซุกซนของนางหน้าทางเข้าแม่น้ำลืมเลือนนั้นมีวิญญาณร้ายคอยเฝ้าประตูอยู่มันจะคอยโจมตีสิ่งมีชีวิตที่เล็ดลอดเข้ามาซึ่งพระเอกก็คือหนึ่งในนั้นหากอยากผ่านมันเข้าไปพระเอกก็ต้องกลั้นหายใจไว้นางเอกกล่าวว่านางกับอีโม่นั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะเป็นปีศาจแต่พระเอกน่ะสิคงต้องลำบากหน่อยนางเอกใช้มืออุดจมูกพระเอกไว้เขาหายใจแทบไม่ออกเมื่อถูกนางใกล้ชิดกำไรตัดเสน่หาของพระเอกก็เรืองแสงและรัดข้อมือของเขานางเอกเห็นมันนึกสงสัยว่ากำไรของพระเอกมีปฏิกิริยาเพราะนางหรือเพื่อแก้ความขัดเขินนางเอกเรียกให้อุยโม่ทำอะไรสักอย่างเพื่อพาเขาไป หวีโม่จึงใช้อาคมพาทั้งสองเข้าไปในเขตแดนแม่น้ำลืมเลือน นางเอกเห็นผู้คนถือโคมไฟเดินข้ามผ่านแม่น้ำลืมเลือน ภายในใจของนางรู้สึกเจ็บปวดขึ้นมา หวีโม่เห็นอาการผิดปกติของนางเอก เขารีบบอกให้ไปตามหาเถ้ากระดูก ทั้งสามเดินผ่านรอยแยกภูเขาที่ครั้งหนึ่งพระเอกเคยใช้อาคม แหวกมันเพื่อพานางเอกออกสู่แม่น้ำลืมเลือน พระเอกรู้สึกเจ็บปวดแต่ไม่รู้ว่าเพราะสิ่งใด จากนั้นทั้งสามก็เดินมาจนเจอคุณชายหลิว เขาหันมาพูดกับทั้งสามว่า เขารอมานานแล้ว นึกไม่ถึงว่าจะมาได้รวดเร็วเพียงนี้ คงเดาตัวตนของเขาออกแล้วสินะ นางเอกถามว่าเขาเป็นเทพอสูรจริงหรือ เขาตอบว่าเขาหวังอย่างยิ่งว่าจะไม่ใช่ แต่หลังออกจากภวังค์มายา พลังเทพอสูรของเขาก็ตื่นขึ้น แต่เขาไม่อยากรื้อฟื้นพันธนาการในอดีต คนในเผ่าเคารพเขาเป็นหัวหน้า แต่ไม่เคยมีใครถามเลยว่าเขาอยากเป็นหรือไม่ พระเอกถามหาเหตุผลที่เขาขโมยหมึกบัน คุณชายหลิวตอบว่าไม่ใช่เพื่อชุบชีวิตคนเผ่ามาร แต่ที่เขาขโมยเพื่อเรียกคืนจิตวิญญาณของสตรีผู้หนึ่ง ซึ่งก็คือเถาจือชี่ เขาไม่ได้เป็นคนฆ่านาง แต่เป็นตาเฒ่ามารใช้หุ่นเชิดแสดงเป็นเขา คุณชายหลิวให้ทั้งสามดูความทรงจำของเขาเมื่อครั้งอดีต เขาขึ้นครองบัลลังก์ก็จริง แต่จิตไร้คิดสู้รบทำสงคราม นานเข้าจึงถูกผู้เฒ่าแดนมารเหยียบหัวไร้อำนาจ ครั้งแรกที่เขาได้พบเถาจือชี่ ก็เกิดตกหลุมรักนาง เพราะความใจดีของนาง นางแอบเข้าไปช่วยผู้คนที่ถูกจับโดยไร้ความผิด แต่เฒ่าแดนมารจึงโจมตีเถาจือชี่ เขากับนางจึงคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เวลาผ่านไปตกหลุมรักกันอย่างลึกซึ้ง จนเมื่อสงครามเทพมารกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เพื่อเถาจือชี่แล้ว เทพอสูรได้แบ่งพลังมารออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งให้เถาจือชี่เก็บไว้ อีกส่วนก็อยู่กับเขา บอกนางว่าถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ อย่าหวังว่าสงครามเทพมารจะเกิดขึ้น เทพอสูรให้สัญญาจะขึ้นไปสู่ขอเถาจือชี่กับฮ่องเต้สวรรค์ นางเชื่อคำสัญญาของเขา แต่วันต่อมาเมื่อเขาตื่นขึ้นกลับไม่เห็นนางอยู่ข้างกาย พลังมารที่เขาเก็บไว้ก็หายไป เป็นตาเฒ่าแดนมารที่ทำเรื่องนี้ มันช่วงชิงพลังมารจากเขาและจือชี่ไป แต่งตั้งตนเป็นเทพอสูร นับตั้งแต่นั้นเขาก็ถูกผู้เฒ่าแดนมารกักขังอยู่ในตำหนัก ไม่รู้ชะตากรรมของจือชี่ เพียงไม่นานก็ได้ข่าวว่าแดนมารพ่ายศึก ดังนั้นจึงออกเดินทางตามหาจือชี่ เวลาผ่านไปหลังผ่านเหตุการณ์สาหัสปางตาย ก็ถูกคนเผ่ามารช่วยไว้ ก่อนที่จะสูญเสียความทรงจำ เขาได้รู้ว่าจือชี่ถูกฆ่าสังเวยธงรบนานแล้ว กระทั่งตอนที่นางตาย นางก็ยังไม่รู้ว่าคนที่ฆ่านางไม่ใช่เขา เรื่องนี้ความจริงเป็นอย่างไร เขาต้องบอกนางด้วยปากของเขาเอง เขาจะไม่ยอมผิดต่อนาง และเหตุผลที่เขาล่อพระเอกนางเอกและอีโมมาที่นี่ ก็เพื่อช่วยชุบชีวิตจือชี่ เพราะเขาคนเดียวไม่อาจทำได้ เขาได้สร้างค่ายกลร่วมเป็นร่วมตายไว้ หากทั้งสามคนไม่ช่วยเขา ถึงตอนนั้นก็ย่อยยับไปพร้อมกัน ทั้งสามจึงจะลองเชื่อใจเขาดูสักครั้ง เร่งตามหากระดูกของจือชี่ที่ถูกทับถมในภูเขาแห่งนี้ ปีนป่ายไปตามภูเขา แต่นางเอกเกือบพลัดตก พระเอกรีบเข้าไปช่วยนาง เขาดึงมือนางไว้ มีภาพผุดขึ้นในหัวเขา เป็นภาพนางเอกทิ้งตัวลงจากสะพาน กำไลบนข้อมือพระเอกก็เกิดเรืองแสง นางเอกคิดในใจ หากเขาไม่ชอบนาง เหตุใดถึงต้องอุทิศชีวิตช่วยนางหลายคราขนาดนี้ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 37 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า